สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะมีลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับ ก็ก่อนอื่นเนาะนะครับพี่ๆเดี๋ยว คืนนี้นะครับคืนนี้เดี๋ยวผมจะลงลาวกาชาดดาวโจนส์แล้วก็ดาวโจนส์ vip นะครับให้พี่สมาชิก ได้รับชมกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้ลงเพราะว่าผม ไม่ค่อยสบายนะครับพี่ช่วงนี้ก็คือว่าเมื่อคืนนี้กินยานะครับกินยาเข้าไปแล้วก็ว่า ว่าจะทำแนวทางลงนะครับพี่พี่พอเราไป พอเราไปพูดแล้วไปนั่งทำแล้วมันทำไม่ได้นะครับเนาะก็เหมือนพูดเบลอๆไปผมก็เลยตัดปัญหาว่าไม่ไม่ลงในในในช่องทาง YouTube นะครับแต่ว่าลงในกลุ่มนะครับเมื่อคืนเนี้ย เมื่อคืนนี้ในกลุ่มเนี่ยเรากระชาติหลุดแต่ว่าดาวโจนส์ vip แล้วก็หุ้นดาวโจนส์นั้นมานะครับพี่ๆเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่พี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube ที่ติดตามด้วยนะครับเนาะก็เดี๋ยวคืนนี้นะครับผมจะพยายามเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะลงให้นะครับพี่ๆเนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับสามลาวของเรา ผมให้หนึ่งกับห้านะครับผลที่ออกสามแปดห้ากับเจ็ดสาม หนึ่งไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าแปดแปดห้า เน้นๆนะครับผมเน้นๆเนาะ ลาวสามัคคี vip ให้สองกับหกผลที่ออกสี่สี่ห้าเจ็ดสี่รอบนี้หลุดไปเนาะนะครับให้หกสี่สองสี่มาสี่ห้าเจ็ดสี่เนาะ มาให้เราก็ไม่ได้นะครับ ลาว vip ให้สองกับหกผลที่ออกหกห้าหกเก้าหก สองไม่มาแต่ว่าใครเอาหกไปวิ่งไปรูดเด้งบนเด้งล่างนะครับพี่ๆเนาะเจาะไม่มามาแค่เลขเด่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแนวทางเนาะ วันนี้ท่านใดมีโชคแนวทางรัฐบาลไทยบ้างเนาะนะครับผมเนาะแนวทางเลขทูปนะครับ เก้าสามเก้านะครับพี่เก้าสามเก้าออกสามหก แล้วก็แนวทางเลขเด่นตารางรัฐบาลไทยผมให้ไปเม็ดเดียวเก้าสามก็ออกสามหกนะครับพี่ๆน่าเสียดายมากๆเนาะแต่ว่าท่านใดที่จับวินเลขตารางเนี่ยน่าจะมีโชคอยู่นะครับเนาะ ได้แค่ได้แค่เฉียดนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางใน ค่ำคืนนี้นะครับผมวันที่สิบหกเนาะก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็พี่ๆสมาชิกท่านใดที่สนใจนะครับเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับหรือว่า หรือว่าอยาก หรือว่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์แล้วก็สอบถามได้นะครับผม วันนี้ลาวสามัคคีรอบแรกผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปดนะครับสามตัวผมให้ไปที่สี่ศูนย์แปดนะครับผม ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะ ให้ สี่กับศูนย์เหมือนกันนะครับพี่ๆลาวสามัคคี vip เนาะ ให้ไปที่ศูนย์แล้วก็จะเป็นที่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หกนะครับผม สามตัวก็จะเป็นที่สี่ศูนย์ห้านะครับ ขอให้ศูนย์ไหลนะครับพี่เนาะค่ำคืนนี้ อืม ลาว vip นะครับผมให้ไปที่ เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามตัวนะครับผมห้าหนึ่งเก้านะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสามลาวก่อนรอบดึกเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะรีบลงหุ้นดาวโจนส์ให้นะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ